เกมเองขอบสนามครับ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
ตะวันฉายซุปเปอร์บอนใครชนะครับ
ซูเปอร์บอนครับ แค่นั้น
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
คนใต้ใจเต็มครับ
พูดใต้ได้ไหมฮะ
แบ่งใต้ไม่เป็น
ซุปเปอร์บอนกับตะวันฉายครับพี่
คู่นี้ซุปเปอร์โคตรไฟท์สูสีด้วยกันทั้งคู่ทุกสิ่งทุกอย่างคือซ้อมมาดีรูปร่างร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างจังหวะฝีมือ แต่ว่าสิ่งเดียวที่ต้องเชียร์ซุปเปอร์บอนครับ คนพัทลุงครับ คนพัทลุงเหมือนกันครับ คนใต้ครับ เราต้องเชียร์น้องบ้าวเราครับ คนพัทลุง แต่ว่าตะวันฉายก็เก่งนะครับ ก็เลือกยากแต่ว่าก็ขอแล้วกันไฟต์นี้นะน้องบ่าวบอลพัทลุงครับ
โอเคครับ
ไอขอบสนามครับ
ครับผมพี่
ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนใครชนะครับ
โอ้โหคู่นี้แม่ง super fight ครับ ผมบอกผมบอกเลยว่าคู่เนี้ย fight เนี้ยห้าสิบห้าสิบเลยครับ พี่บอลชนะก็ได้ ตะวันฉายชนะก็ได้ อยู่ที่ความสดและประสบการณ์เลย ผมมองว่าเอาเรื่องน็อกก่อน ผมว่าน็อกอะคู่นี้ยากยากมากเพราะว่ามวยมันทันกัน ผมเชื่อว่าครบห้ายกครับ สู้กันที่คะแนน แต่ถ้าถามผมนะ ผมชอบความเก่าของพี่ซุปเปอร์บอนแล้วกันครับ มองว่าความเก่า แล้วแกชอบย้ำว่าเวลาแกแก้มือใครเนี่ย แกไม่ค่อยแพ้ ถ้าพี่ซุปเปอร์บอนนะครับ สามารถรับมือลูกเตะของตะวันฉายได้ ผมว่าคะแนนอาจจะออกมาเบียดสำหรับผมนะ มองที่พี่ซุปเปอร์บอนครับผม
ไทยขอบสนามนะครับ
ครับ
วิเคราะห์ ONE 170 นะครับ ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนใครชนะครับ
ผมดูซูเปอร์บอนกับตะวันฉายมานานมาก ผมดูตั้งแต่แรกๆเลยนะครับในยุคของ ONE คือผมมองว่าถ้าเรื่องประสบการณ์เรื่องชั้นเชิง ผมมองว่าซูเปอร์บอนอาจจะเหนือกว่านิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเรื่องสภาเรื่องเรื่องสภาวะร่างกายแล้วก็แรงสดกว่าตะวันฉายแน่นอนครับเพราะตะวันฉายสดกว่าเยอะ
วิวขอบสนามนะครับ
ครับ
ONE 170 ครับ ตะวันฉายซุปเปอร์บอนครับ
เอ่อซุปเปอร์บอนแน่นอนครับ ผมชอบเรื่องของวิธีการต่อย แล้วก็ชอบแม่ไม้มวยไทยของเขา แล้วก็ชอบวิธีการต่อยทั้งหมดของเขาเลย แล้วก็รู้สึกว่ารอบที่แล้วก็แอบจะมีดีกว่าตะวันฉายด้วย ผมรู้สึกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อย่างนั้นครับผมเลือกซุปเปอร์บอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
จาหลาขอบสนามครับ ONE 170 ครับ
ฮะ
ตะวันฉายซุปเปอร์บอนใครชนะครับ
ตะวันฉายซุปเปอร์บอน โอ้โห
ครับ
นี่คือมวยคู่แบบ big big แต่ละคนนี่มีทีเด็ดนะซุปเปอร์บอนกับตะวันฉาย ตะวันฉายนี่เตะดังบับซุปเปอร์บอนนี่ต่อยดังบุก สไตล์เรียกว่าหนักหน่วงทั้งคู่นะ แต่ละคนนี่อยากจะยิบมันอ่ามันเกี่ยวกับมวยไทยไหมเนี่ยพี่
ได้ข่าวซุปเปอร์บอนนี่เขาเตะก้านคอนะ
จริงเหรอ
เขาเตะก้านคอนะเขาไม่ใช่มวย
ก็เตะเก่งทั้งคู่ไง
เขาไม่ใช่มวยหมัดไง
เขาก็มีความทักษะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเออ
ครบเครื่องทั้งเตะเก่งทั้งต่อยเก่งผมว่าสูสี
อืมอืม
แต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะ
อืม
ผมเลือกเป็นซูเปอร์บอนผมชอบดูบอลครับ
ครับ โอเคครับ
ปลุกเลย
ตื่นครับชาวไทย ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับซูเปอร์บอนกับตะวันฉายใครชนะครับ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ซุปเปอร์บอนกับตะวันฉายใครชนะ
เดี๋ยว
ถามตอนเนี้ย
เออซุปเปอร์บอนตะวันฉายแค่เลือกเอง
พี่ถามตอนเนี้ย
เรียว เรียวดิ
ตะวันฉายตะวันฉาย
ตะวันฉาย เพราะเพราะอะไรฮะ
ใช่เพราะน้องน้องตั้งใจซ้อมรอบนี้ผมว่าน้องทำได้ดีกลับมาแน่ครับ
ก็ตั้งใจซ้อมนะ
พี่ไม่ให้ตั้งตัวเลยพี่เฮีย
เรียวดิ
พี่เคาะปลุกมาให้ตั้งแบบเช็ดหน้าก็ได้เฮียกล้องมา ไฟมาด้วย
โอเค
โอ้
ขอบคุณครับ
ครับผม